สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชิม อินทผลัมสายพันธุ์ซักห์ลูนะครับท่านผู้ชม จันนี้นะครับก็เข้าสีนะครับเข้าสีครบ4 เดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับ4 เดือนแล้วนะครับ ครับผสมเกสรวันที่ ครับ23 กุมภานะครับ ก็4 เดือนเศษๆนะครับ หลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ลูกที่เข้าสีนะครับถือว่า สีแดงสดนะครับ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ เดียวนะครับในสวนของผมนะครับ ที่ทานผลสุกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าทานผล สด ก็ทานได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่า จะติดฝาดนะครับติดฝาดพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมาชิมกันดูนะครับเพราะว่า3 ปีที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับลูกสดนะครับก็คือลูก เข้าสีนะครับ ถ้าแก่จัดนะครับก็จะไม่ฝาดเยอะนะครับถ้าเข้าสีใหม่ๆนะครับ ก็จะฝาด เยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าปีนี้นะครับ จะติดฝาดเหมือนกับปีที่แล้วไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับก็มาชิมนะครับกันนะครับ แต่สีนะครับ สีแดงสด นะครับถือว่าเป็นสีที่สวยอยู่นะครับสำหรับสายพันธุ์ อินทผลัมนะครับ สีแดงสดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมาชิมกันนะครับ ลูกเข้าสีนะครับเข้าสีนะครับ ก็เป็น ลูกนี้นะครับ ลูกใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ยาวนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ สำหรับ อินทผลัมสายพันธุ์ซักห์ลูเพาะเนื้อเยื่อในปีนี้นะครับก็ ใหญ่ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ รู้สึกว่าจะยาวกว่าในปีที่ผ่านมาเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มา ผ่าดูเนื้อในนะครับ เนื้อด้านในนะครับว่า จะเนื้อแน่นหรือไม่แน่นเหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เมล็ดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมล็ดนะครับมาดูเมล็ดนะครับในปีนี้นะครับ เมล็ดก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ก็สมดุลนะครับเหมาะสมกับลูกนะครับ มาดูเนื้อนะครับ ก็มีเส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่ อยู่รอบๆเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ เส้นใหญ่ ในส่วนของเมล็ดนะครับ ลักษณะเมล็ดยาวนะครับยาวไปกับ ทรงของลูกนะครับ ใน ลักษณะของลูกก็เรียวยาวนะครับเมล็ดก็ ยาวนะครับก็จะยาวกว่า ทุกสายพันธุ์ในสวนของผมนะครับส่วนเมล็ดของพันธุ์ซักลูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาชิมดูนะครับ อ๋อก็ฝาดนะครับติดฝาดพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนื้อแน่นนะครับเนื้อแน่น แน่น ออกแข็งๆนะครับ เนื้อแน่นออกแข็งนะครับท่านผู้ชม นะครับ รสชาตินะครับ ความหวานนะครับมาก็ประมาณ 5% นะครับประมาณ 5% แต่ฝาดเยอะกว่านะครับ ลูก แดงๆแบบนี้นะครับ ความฝาดเยอะกว่า ความหวานนะครับ ผมก็จะลองนะครับลองปอกเปลือกออกนะครับ ทานผลสุกนะครับว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ปอกเปลือกออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังจะติดฝาดไหมครับ ก็ต้อง มา ชิมดูนะครับนี่ครับ ไม่ฝาดนะครับท่านผู้ชม แต่เนื้อ ความหวานนิดหน่อยนะครับ ออกมันๆมันหวานนะครับ คือไม่ติดฝาดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการปอกเปลือกออกนะครับ ไม่ว่าจะทานผลสดนะครับ หรือว่า ทานผล แห้งนะครับแล้วก็ทานผลสุกนะครับถ้า ลูกลักษณะเข้าสีใหม่ๆนะครับ หรือว่าลูกแก่จัดนะครับของลูกทานผลสดนะครับลักษณะทานผลสดนะครับ ก็ไม่ติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าปอกเปลือกออกนะครับ ผมว่าผมเคยทดลองมาน่าจะเกือบ20สายพันธุ์แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการปอกเปลือกออกก่อนทานนะครับผลสดนะครับท่านผู้ชมนะครับผลที่ยังไม่สุกนะครับ จะมีรสชาติ ไม่ติดฝาดนะครับถ้าปอกเปลือกออกนะครับ ถ้าทานทั้งเปลือกแบบนี้นะครับถ้า สายพันธุ์ไหนนะครับที่มีรสชาติติดฝาดก็จะติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าติดฝาดแบบนี้นะครับถ้าทานผลสดนะครับก็ ความต้องการของตลาด ก็จะน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนมากเขาก็ ผู้บริโภคนะครับก็ไม่ชอบนะครับ รสฝาดรสเฟือนอะไรก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ชอบนะครับ ถ้าทานแบบ มาปอกเปลือกแบบนี้นะครับก็ คงจะ เสียเวลานะครับในการปอกเปลือกออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็น้อยคนนะครับที่จะมาปอกเปลือกออกแล้วก็ทานนะครับ ส่วนมากก็จะ ทานทั้งลูกนะครับหรือว่าทานกัดกินครึ่งลูกนะครับ ถ้าปอกเปลือกออกแบบนี้นะครับก็ไม่ฝาดอยู่แล้วนะครับก็ เขาก็ไม่ทำกันนะครับ นี่ครับ เขาไม่ติดฝาดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ติดฝาดนะครับถึงแม้ว่าเราจะปอกเปลือกออก นะครับ ถึงลูกจะเพิ่งเข้าสีนะครับท่านผู้ชม ครับก็ไม่ติดฝาดนะครับ ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าปอกเปลือกออกนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทานผลสุก สดนะครับทานผลสุกนะครับหรือว่าทานผลแห้งนะครับ ลูกแบบนี้นะครับลูกยัง ไม่แก่จัดนะครับท่านผู้ชม ก็จะรสชาติติดฝาดนั้นจะหายไปนะครับหายไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็เหลือไว้แต่รสชาติ หวานนะครับ ก็ถ้าเข้าสีใหม่นะครับถ้าไม่หวานก็จะเป็นออกมันๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือทาน ผลสุกนะครับ ถ้าเป็นผลสุกนะครับของสายพันธุ์นี้นะครับ3 ปีที่ผ่านมานั้นก็คือ น่าจะหวานหอมที่สุดนะครับในสวนของผมนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นเนื้อที่แน่นนะครับลูกสุกนะครับเนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่น ผมเคยส่งนะครับไปให้ลูกค้านะครับ ตั้งแต่ ปีแล้วนะครับส่งไปแถวจังหวัดภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมนะครับ กว่าจะถึง3 วันนะครับผลสุกนะครับไม่เน่าเสียนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังทานได้นะครับไม่เน่าเสีย แต่ถ้าสายพันธุ์อื่นนะครับเป็นบาฮีนะครับบาฮีลูกสุกก็ เนื้อก็ไม่แน่นนะครับเนื้อก็ จะออก อันนี้หน่อยนะครับเนื้อยุ่ยหน่อยนะครับสำหรับสายพันธุ์ บาฮีนะครับ แล้วก็สายพันธุ์เอสเหมือนกันนะครับถ้าลูกสุกก็จะมีรสชาติหวานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื้อไม่แน่นเหมือนกับสายพันธุ์นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สายพันธุ์ซักห์ลูเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ถ้าชอบทานผลสุกนะครับก็ ปลูกได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ชอบทานผลสุกนะครับ เนื้อนิ่มๆหน่อยนะครับก็ พันธุ์นี้เลยนะครับตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ ลูกสุกที่มีเนื้อแน่นนะครับไม่เสียง่ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ สายพันธุ์นี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าอายุมากขึ้นนะครับอายุต้น นะก็จะ ทำให้ลูกโตขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาชิมนะครับ ลูกนะครับลูก สดนะครับหรือว่าลูกเพิ่งเข้าสีได้ไม่นานนะครับอายุ4 เดือนนะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ก็มีรสชาติติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่ปอกเปลือกออกนะครับ ถ้าปอกเปลือกออกแล้วนะครับรสชาติติดฝาดหายไปทันทีนะครับท่านผู้ชม ก็จะเหลือ รสชาติที่หวานนิดๆนะครับแล้วก็เป็นมันๆนะครับ ลักษณะเป็นมันๆนะครับสำหรับรสชาติของ อินทผลัมสายพันธุ์นี้นะครับที่ผลสดนะครับท่านผู้ชมนะครับผลยังไม่แก่ จัดหรือว่ายังไม่สุกนะครับ รสชาติตามที่ต้นคลิปนะครับที่ผมได้ ชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ สีสวยนะครับแดงนะครับท่านผู้ชมสีแดงสดนะครับ สีก็คล้ายกับ สายพันธุ์โคนิซี่ เพาะเนื้อเยื่อนะครับ แต่ลูกจะ ใหญ่กว่ายาวกว่านะครับสายพันธุ์โคนิซี่นะครับ ถือว่าเป็นสีที่ สวยนะครับ แต่รสชาติผลสดนะครับติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ติดฝาด พอสมควรนะครับ ต้องทานผลสุกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ชอบติดฝาดหรือว่า รสเฟือนนะครับท่านผู้ชมนะครับ